สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หมอพิเชษฐ์ 90 ปีแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ ปัญหาเรื่องกระดูกปวดข้อปวดเข่าปวดหลังปวดหลังร้าวลงขา มีปัญหารักษาไม่ได้ ปรึกษาหมอพิเชษฐ์นะครับ สาเหตุของมันเนี่ยปวดหลังคือเกิดจากกล้ามเนื้อหลังกับเอ็นหลังอักเสบเนี่ยจะเจอบ่อยในคนอายุน้อยๆ หรือคนยกของหนักเนี่ยก็เรียกเอ็นหลังหรือกล้ามเนื้อหลังอักเสบเนี่ย จะเป็นแบบนี้ ซึ่งพวกนี้มันจะไม่ร้าวลงขานะครับ มันจะปวดหลังเฉยๆ แล้วตื่นเช้ามา ก็จะ ดีขึ้นบ้าง บางคนก็ปวดมากขึ้น อันนี้แล้วแต่ว่ามันเป็นมากหรือเป็นน้อยแค่ไหน แต่มันก็จะเป็นหายๆนะครับ มันเกิดจากอะไรบ้าง กล้ามเนื้อหลัง แล้วก็เอ็นหลังอักเสบนั่นเอง พออาการมันเป็นมากขึ้น พอเราอายุมากขึ้นนะครับ โรคที่เป็นตามหลังแม่งอันนึงคือกระดูกและหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมก็ผมครับ แต่หมวดที่3นะครับ เรื่องกระดูกอื่นๆนะ เรื่องมะเร็งกระดูก วัณโรคกระดูก หรืออื่นๆนะครับ เชื่อไหมครับว่าเจอน้อยมาก เจอน้อยมากเลย เพราะฉะนั้นที่เจอกันบ่อยๆนะครับ ก็คือ 1 ถ้าอายุน้อยก็เป็นกล้ามเนื้อหลังกับเอ็นหลังอักเสบ ส่วนอายุมากขึ้นเป็นหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อม โรคกล้ามเนื้อหลังอักเสบกับเอ็นหลังอักเสบเนี่ย หรือกระดูกหลัง หรือหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมเนี่ย มันมาจากอะไรนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงทั้งสองโรคเนี่ย เริ่มต้นจริงๆเลยมันมาจากนั่งหลังค่อมนะครับ เนื่องจากว่านั่งหลังค่อมเนี่ย มันทำให้กระดูกมันไม่ตรง แล้วมันรับหนักได้ไม่ตรงนะครับ ตอนนี้นั่นคือปัญหาเลย เพราะฉะนั้นหมอพิเชษฐ์เนี่ย อยากให้นั่งหลังตรงๆนะครับ อันนี้ ใครเป็น FC หมอพิเชษฐ์แล้วปวดหลังเนี่ย ข้อที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ข้อที่1คืออย่านั่งหลังค่อม อย่านั่งหลังค่อมนะ ข้อ2คืออย่ายกของหนักนะครับ การยกของหนักอาจจะก่อปัญหา ทำให้เกิดแรงดันไปที่ หมอนรองกระดูกครับตอนนี้ และ3คือกระดูกสันหลังเสื่อม มันเริ่มเสื่อม อันเนี้ยเชื่อไหมครับว่าถ้าเกิดเราอายุน้อยๆ 20-30 ปีเนี่ย หลังค่อมและยกของหนักได้ก่อให้เกิดเอ็นหลังกับกล้ามเนื้อหลังอักเสบนี่ค่อนข้างเยอะ แต่พออายุ 30 ปีขึ้นไปน่ะจะกลายเป็นกระดูกสันหลังเสื่อมไปแล้ว แล้วปวดหลังจะไม่ค่อยหาย ปวดทุกวัน แล้วก็ปวดหนักๆถึงปวดร้าวลงขา อันเนี้ยคือเราต้องเข้าใจตรงนี้ เราเข้าใจเรื่องตรงนี้เมื่อไหร่นะครับ มันจะหายขาดได้ ส่วนเรื่องอื่นกระดูกอื่นเช่นโรคเอย เนื้องอกเอย โรคไตเอย โรคนิ่วเอย น้อยมากครับ น้อยมาก น้อยมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอพิเชษฐ์สรุปเอาเรื่องยากๆออกไป ให้มันเหลือที่เราเจอบ่อยๆและง่ายๆ มีอาการปวดหลังนั่นหนึ่งนั่งหลังค่อมแบบนี้ครับผมครับ 2 ยกของหนัก อีกอันนึงที่เปรียบเสมือนเรายกของหนักก็คือการที่เรามีภาวะอ้วน ถ้าเราอ้วนนะคุณผู้หญิงเกิน 60 กิโล คุณผู้ชายเกิน 70 กิโล มันเทียบกับเรายกของหนัก โดยเรายกตัวเราเองอยู่ และข้อที่4เนี่ยก็คือการที่เรากินอาหารที่มีแคลเซียมสุทธิไม่เพียงพอ อันนี้คือกระดูกหมอนรองกระดูกแล้วตอนนี้กระดูกมันไปปิ้นทับอย่างนี้ เห็นไหมครับมันปิ้นแบบนี้ อันนี้คือหมอนรองกระดูกปกติมันจะไม่ปิ้นมันจะทับอย่างเงี้ยครับผมครับมันจะกดรับน้ำหนักแบบนี้ครับผมครับพอมันมีปัญหาตรงนี้ไม่แข็งแรงหมอนรองกระดูกไม่แข็งแรง กระดูกเวลามันพรุนหมอนรองกระดูกมันจะพรุนไปด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นกระดูกอ่อนมันจะพรุนคู่กันพอมันพรุนเราพอเรายกของหนักหรือเรานั่งหลังค่อมเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะปิ้นอย่างนี้ทันทีครับผม เห็นไหมครับมันปิ้นอย่างนี้แล้วไปทับเส้นประสาทขา อันนี้คือปัญหาของมัน ที่เราจะเจอกันบ่อยๆ คนเราครับต้องการแคลเซียมสุทธินะครับหมอพิเชษฐ์พูดว่าสุทธิวันละ800ถึง 1,200 มิลลิกรัมทุกๆวันแคลเซียมสุทธิคือแร่ธาตุตัวหนึ่งที่ใช้ในการทำงานของหัวใจกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นประสาทนะครับการที่เรากินแคลเซียมวันละ800เข้าไปทุกๆวันนะครับจากอาหารนะครับเราจะได้แคลเซียมในเลือด 8.5 ถึง 10.5 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ทุกๆวันปัจจุบันนี้กองอาหารกระทรวงสาธารณสุขวิจัยมาแล้วนะครับว่าแคลเซียมในอาหาร3มื้อเรามีไม่ถึง400ครับผมครับการที่เรามีแคลเซียมในอาหารไม่ถึง400เรากินเข้าไปแคลเซียมในเลือดจะไม่ถึง 8.5 เพราะไม่ถึง 8.5 เนี่ยรับรองได้ว่าหัวใจวายตายครับผมครับเอามาพาดกินนะครับกล้ามเนื้อทำงานไม่ได้ตายไม่ถึงชั่วโมง2ชั่วโมงก็ตายแน่นอนครับผมครับไอ้แคลเซียมไม่ถึง400นะร่างกายบอกเฮ้ยทนตายไม่ได้คุณตายไม่ได้คุณตายไม่ได้ว่าแล้วเขาก็ส่งให้ต่อมพาราไทรอยด์นะส่งฮอร์โมนออกมาสลายแคลเซียมออกจากกระดูกมาใช้ จากอาหาร400มาจากกระดูกอีก400เป็น800ได้แคลเซียม 8.5 ถึง 10.5 ร่างกายก็ แข็งแรงครับ นั่นหมายความว่า ถ้าเรากินอาหารมีแคลเซียมไม่พอมีปัญหาอะไรไหม ไม่มีครับร่างกายจะมี regulator โดยต่อมพาราไทรอยด์เอาแคลเซียมจากกระดูก มาใช้อีกเท่าที่มันขาดมารวมกันเป็นแคลเซียมในร่างกาย 8.5 ถึง 10.5 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ร่างกายก็แข็งแรง แต่ที่มีปัญหาคืออะไรจำได้ไหมครับ FC เห็นไหมครับเนี่ยไอ้ที่มันดึงเนี่ยมันดึงอะไรมา มันดึงแคลเซียมออกมาจากกระดูกครับผมครับมันพรุนทุกวันครับพรุนทุกวัน ในเมื่อมันดึงจากกระดูกเราไม่ต้องการให้มันดึงกระดูกทำยังไงก็ง่ายทีเดียวเราให้มันดึงจากแคลเซียมข้าวโพดสิครับนั่นคือหลักการของมันว่าใครฟังอยู่จะเข้าใจเลยว่า ถ้าเราไม่ต้องการให้มีปัญหาเรื่องของกระดูกหลังกระดูกคอ เราต้องให้กระดูกนี้ มันแข็งแรง ถ้าไม่ต้องการมันแข็งแรงทำไงก็อย่าให้กระดูกตัวนี้มันเสื่อม3ชิ้นนี้เพราะกระดูกจริงกระดูกอ่อนมันเป็นกระดูกเหมือนกันอย่าให้มันเสื่อม ถ้าไม่ต้องการให้มันเสื่อมทำยังไง ก็ต้องอย่าให้กระดูกมันพรุนกระดูกมันพรุนเกิดจากอะไรเกิดจากเราให้เราเนี่ยถูกดึงแคลเซียมออกมาจากกระดูกเนื่องจากเรากินอาหารมีแคลเซียม ไม่พอซึ่งมันเป็นอย่างนี้ทุกคนอยู่แล้วในอาหารปัจจุบันนี้เพราะเขาวิจัยกันมาแล้ว ให้เข้าใจว่า ถ้าทำแบบนี้ได้ ร่างกายเราจะไม่ดึงแคลเซียมออกมาจากกระดูกเลยเพราะว่าอะไรจากอาหารเราก็ได้400จากแคลเซียมข้าวโพดอีก400ก็กินผสมรวมกันร่างกายเรามีแคลเซียมในเลือดเพียงพอ ต่อมพาราไทรอยด์ก็เลยไม่ต้องสลายแคลเซียมออกมาจากกระดูกมาใช้พอไม่มีการสลายแคลเซียมออกจากกระดูกมาใช้กระดูกก็เลยเป็นไงครับ แข็งแรงไงหมอนรองกระดูกเป็นไงครับแข็งแรงไงครับพอมันแข็งแรงเกิดอะไรขึ้นการรับหนักของกระดูกสันหลังกับกระดูกหมอนรองกระดูกดีขึ้นทันที แล้วกดเป็นไงครับ มันก็ไม่ปิ้นไงครับแล้วถ้าเกิดเรานั่งตัวตรงๆด้วย มันก็กดตรงๆแบบนี้การนั่งตัวตรงๆนั้นมันทำให้น้ำหนักทิ้งลงไปทั้งหมอนรองกระดูกทั้งชิ้นนี้เท่าๆกันแบบนี้มันจะไม่ปิ้นถ้าเรานั่งหลังค่อมมันจะปิ้นแบบนี้ครับผมครับมันจะปิ้นง่ายสังเกตไหมครับ FC เพราะเรานั่งหลังค่อมมันกดหน้ามันปิ้นหลัง ใครปวดหลังปวดหลังร้าวลงขานั่งตัวตรงๆนิดนึงนะครับใครนั่งฟังหมอตอนนี้แล้วนั่งเอนโซฟานั่งหลังค่อมอย่างนี้ไม่ได้นะครับ FC เนาะ2อย่ายกของหนักนะครับใครปวดหลังร้าวลงขาตอนนี้ฟังอยู่นะครับ1นั่งตัวตรงๆ2อย่ายกของหนัก3ถ้าปวดทำยังไงนอนอย่างนี้ครับ เอาหมอนหนุนหลังเข่านะครับไม่ใช่หนุนหลังนะครับทำไมต้องหนุนเข่าหลังแย่แน่พื้นครับอาการปวดจะหายไป หลังจากนั้นพบแพทย์ ใกล้บ้านก่อน แล้วกินแคลเซียมข้าวโพดแบบนี้ แล้วต้องผ่าตัดถ้าจำเป็นการที่เราต้องผ่าตัดกระดูกหลังหรือหมอนรองกระดูกหลังเนี่ยจะต้องทำอย่างนี้ครับ1กินยารักษาเต็มที่เราไม่หายครับ กินยาอะไร1ยาแก้ปวด2แคลเซียมข้าวโพดกับ ยูซีทู ไงครับผมครับ กินแคลเซียมข้าวโพดกับ ยูซีทู แล้วกินยาแก้ปวดเต็มที่แล้ว2เดือนนะครับเต็มที่ประมาณ1หรือ2เดือนแล้วไม่หายอันนี้แสดงว่ามีปัญหาละ นะครับอาจจะต้องผ่าตัด 2มีกล้ามเนื้อขาอ่อนแรงหรือขาชาอันนี้แสดงว่ามันไปทับเส้นประสาทขามันเป็นนานเกินไปแล้วนะครับอาจจะต้องผ่าตัดหรือ3มีขาลีบครับอันนี้ คือข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดนะครับ การที่ปวดหลังมากไม่ใช่เป็นข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดนะครับจำดีๆนะครับ FC นะครับแต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจผ่าตัดเร็วขึ้นเพราะว่ามันทนปวดไม่ไหวแล้วถ้าเกิดปวดทำยังไงก็กลับไปเรื่องเดิมไปนอนชันเข่าขึ้นแล้วกินยาแก้ปวดครับแล้วกินแคลเซียมข้าวโพดกับ ยูซีทู ถ้าเราดูแลตนเองได้ดีขึ้นเช่นเรานั่งตัวตรงแล้วเราไม่ยกของหนักแล้วเรากินแคลเซียมข้าวโพดกับ ยูซีทู แล้วเรานอนชันเข่าขึ้นแล้วแล้วเรากินเราพักผ่อนแล้วเนี่ย แล้วมันยังมีปัญหาอยู่เช่นยังไม่หายมีขาลีบอันนี้ขาลีบนี่ต้องรับการผ่าตัดมันกดนะครับผมครับหรือขาอ่อนแรงอันนี้ไม่ได้ นะครับอันนี้แสดงว่าเป็นนานแล้วแต่ถ้าเกิดใครยังไม่เป็นแบบนี้แสดงว่าท่านต้องดีขึ้นได้ ปวดหลังเรื้อรังไม่หายเพราะหนึ่งท่านยังนั่งหลังค่อมอยู่ข้อหนึ่งจำได้ไหมครับ การที่นั่งหลังค่อมอยู่ท่านจะไม่หาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านอยากหายท่านนั่งตัวตรงๆ สองยังยกของหนักอยู่ อันนี้มันก็ไม่หายเหมือนกันเพราะการยกของหนักเนี่ยจะทำให้แรงกดปิ้นไปยังตรงนี้อยู่ครับผมครับนะครับต้องหลีกเลี่ยงนะครับสามยังทานอาหารมีแคลเซียมน้อยอยู่แคลเซียมน้อยอยู่เราแก้ไขโดยการกิน แคลเซียมข้าวโพดให้เพียงพอจำได้ไหมครับและกิน ยูซีทู ควบคู่กัน 4 สาเหตุโรคยังไม่ได้แก้ไขก็คือกระดูกพรุนนั่นเองที่ยังไม่ได้แก้ไข ถูกไหมครับผมครับ หรือระยะเวลาในการรักษาน้อยเกินไปเช่นท่านจะให้7วัน14วันหายมันไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาเดือนหรือ2เดือนในการดูแลตนเองนะครับไม่ใช่วัน2วันนะ FC เนาะ กลับไปสู่เรื่องเดิมคือ ท่านจะต้องทำอย่างไรให้กระดูกและหมอนรองกระดูกแข็งแรงขึ้น โดยการอย่าให้ร่างกายเราดึงแคลเซียมออกมาจากกระดูกกับหมอนรองกระดูก ถ้าไม่อยากให้เขาดึงแคลเซียมออกมาจากกระดูกกับหมอนรองกระดูกเพื่อเอามาใช้ เราต้องกินอาหารที่มีแคลเซียมที่เพียงพอใครเป็นปวดหลังปวดหลังร้าวลงขาตอนนี้สบายใจได้เลยว่าเรามีแนวทางในการดูแลปวดหลังและปวดหลังร้าวลงขาให้มันดีขึ้นและหายได้ ถึงแม้ว่าท่านจะผ่ามาแล้วผ่าตัดหลังมาแล้วก็ตามท่านยังคงต้องกินแคลเซียมข้าวโพดกับ ยูซีทู อยู่ดี เพราะอะไรเพราะว่าการผ่าตัดนั้นมันแก้แต่ตรงนี้ไปนี้แก้แต่ตรงนี้ออกเฉยๆแต่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่ได้แก้ ท่านต้องแก้ต่อในการนั่งตัวตรงๆและกินแคลเซียมข้าวโพดเสริมสร้างตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กิน ยูซีทู เสริมตรงนี้จำได้ไหมครับ FC ใครเป็น FC หมอพิเชษฐ์ที่มีอาการปวดอยู่นะครับห้ามทำกายภาพนะครับให้นอนพักอย่างเดียวนะครับเพราะว่าการทำกายภาพนั้นจะทำให้อาการปวดมันมากขึ้นเพราะฉะนั้นการปวดหลังร้าวลงขาอย่าเพิ่งทำกายภาพนะครับนอนพักชันเข่าขึ้นไว้เฉยๆนะ FC นะ ปวดบ่าช่วยได้ไหมคะปวดบ่าช่วยได้ไหมได้สิครับมันเป็นปัญหาเดียวกันปวดบ่ากับปวดไหล่ปวดคอตัวเดียวกันคือนั่งตัวตรงๆก็ผมครับ ตัวเดียวกันกับปวดหลังกับปวดหลังร้าวลงขาไงครับปวดหลังยังไม่ร้าวลงขามันจะปวดในกล้ามเนื้อหลังกับเอ็นหลังถ้าปวดร้าวลงขาก็เป็นกระบอกหมอนรองกระดูกกับกระดูกแล้ว ถ้าเกิดปวดบ่าปวดคอก็เกิดจากกระดูกคอมันเสื่อมกล้ามเนื้อเอ็นมันเสื่อมเฉยๆยังไม่เป็นมากถ้าเกิดมันเสื่อมมากก็จะร้าวลงแขนไงครับผมครับมันจะปวดแป๊บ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 อยู่แถวๆเนี้ยนอนไม่ค่อยหลับครับคุณหมอ นอนไม่ค่อยหลับส่วนใหญ่แล้วส่วนใหญ่บ้านเรานะครับในคนผู้หญิงบ้านเราคือวัยทองครับผมครับวัยทองคือวัยที่เราอะหมดประจำเดือนหรือใกล้หมดประจำเดือนนะถ้าเกิดขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนจากรังไข่แก้ไขง่ายๆโดยการกินตัวนี้ครับผมครับ ไฟโตเอสโตรเจนแบบนี้นะครับผมครับ กระดูกบางละค่ะเป็นเรื่องปกติครับไม่บางสิแปลก ใครเป็นกระดูกพรุนตอนนี้ใครเป็นกระดูกเสื่อมตอนนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับเป็นเรื่องปกติ ทำไมถึงปกติก็เพราะว่าอาหารที่เรากินทุกวันเนี่ยมันไม่มีแคลเซียมครับผมครับมันไม่มีแคลเซียมอยู่ในอาหารหรือมีไม่พอนะครับเราต้องการแคลเซียมสุทธิวันละ800นะครับแต่เราได้แคลเซียมจริงจากอาหารแค่400เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากระดูกบางกระดูกพรุนแน่นอนเพราะว่าเราต้องการร่างกายต้องดึงแคลเซียมออกจากกระดูกทั้งร่างกายเราเพื่อเอาไปใช้ให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้นกระดูกบางแล้วพรุนเป็นเรื่องปกติกระดูกบางกระดูกพรุนอันเดียวกันนะครับเป็นเรื่องธรรมดามากไม่เป็นสิแปลกนะครับแต่เราแก้ไขได้โดยการกินแคลเซียมข้าวโพดเพื่อเข้าไปเสริมสร้างตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กิน ยูซีทู เสริมสร้างตรงนี้ ไม่ใช่มาแต่กระดูกสันหลังกระดูกเข่านะครับไม่ใช่นะครับมันไปทั้งตัวไงครับผมแต่ว่าหมอเน้นว่ามันแก้ปัญหาตรงนี้ได้แต่จริงๆแล้วมันไปทั้งตัวนะครับไปทั้งนิ้วไปทั้งข้อไหล่ไปทั้งไหนไปทั้งหมดทั้งตัวนะครับแล้วมันแข็งแรงทั้งตัวนะครับไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวจะสงสัยว่าแล้วถ้าเกิดเป็นหลังเป็นนิ้วเป็นบ่าด้วยจะเอาตัวไหนดีเอาตัวเดียวนี่แหละครับผมครับเพราะฉะนั้นเวลาแก้เราแก้ทั้งองค์รวมนะครับถึงจะหายนะครับหมอให้นั่งหลังตรงแต่พอนั่งหลังตรงมันชานั่งหลังตรงแล้วมันชา เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับเดี๋ยวหมออธิบายฟังนิดนึง ถ้าใครปวดหลังร้าวลงขาอยู่นะครับแล้วเรานั่งตัวตรงๆเหมือนหมอแนะนำ แล้วปวดหลังร้าวลงขา แสดงว่าท่านนั่งถูกท่าแล้วจำดีๆนะครับ FC จำดีๆนะครับถ้าเรานั่งตัวตรงๆแล้วนั่งตรงปุ๊บมันปวดหลังร้าวลงขาแล้วมันดึงรั้งแสดงว่าท่านนั่งถูกท่าแล้ว เอ้ยทำไมหมอพูดอย่างนั้นน่ะแล้วนั่งอย่างนี้จะนั่งได้ไงก็เพราะว่าการนั่งตัวตรงๆนั้นทำให้ท่านเนี่ย ไปดึงรั้งเส้นประสาทที่มันเบียดที่อยู่ครับผมครับ ท่านต้องนั่งตัวตรงไว้ก่อนแล้วถ้าเกิดมันปวดมากๆทำยังไง ถ้าเรานั่งตัวตรงๆถูกท่าแล้วและเราปวดร้าวลงขาทนไม่ได้ท่านกลับไปนอนชันเข่าขึ้นไว้นะครับผมครับถ้าทนไหวนั่งไปก่อน แล้วเวลาร่างกายปรับตัวได้มันจะให้ปรับตัวทีละนิดละนิดแล้วมันจะหายปวดถ้าเรานั่งตัวตรงๆแล้วเราหายปวดเราลุกขึ้นยืนเราจะเดินได้เลยจะไม่ปวดหลังร้าวลงขาเลย แต่ถ้าเรานั่งหลังค่อมแล้วเราไม่ปวดแล้วเรานั่งตรงๆแล้วปวด ท่านจะเดินไม่ได้จำดีๆนะครับ FC ถ้าท่านนั่งหลังค่อมแล้วไม่ปวดหลังร้าวลงขาเลยแต่ท่านนั่งตรงๆแล้วปวดหลังร้าวลงขาแล้วท่านไม่แก้ไขโดยการนั่งให้หลังให้ตรงแล้วนั่งหลังค่อมอยู่แล้วพอท่านลุกขึ้นยืน ท่านลุกขึ้นยืนอย่างนี้ท่านจะเดินไม่ได้เพราะมันจะทับเส้นประสาทขาทันที นั่นคือเหตุผลของมันว่าทำไมหมอต้องให้นั่งตรงๆไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวลแล้วกระดูกสันหลังผุรักษายังไงคะ กระดูกสันหลังผุกับกระดูกสันหลังพรุนมันตัวเดียวกันหรือกระดูกสันหลังเสื่อมมันเรื่องเดียวกันนะครับให้รักษาโดยการกินแคลเซียมข้าวโพดกับ ยูซีทู ให้เพียงพอครับพอเรากินแคลเซียมข้าวโพดกับ ยูซีทู ให้เพียงพอนะครับแคลเซียมที่มันเหลืออยู่มันจะเข้าไปสะสมในกระดูกและหมอนรองกระดูกนี้ครับแล้วมันจะหายพรุนเองครับ กระดูกพรุนมันหายได้นะครับ กระดูกพรุนมันหายได้ ถ้าเรากินแคลเซียมไม่เพียงพอนะครับกระดูกแคลเซียมจะเข้าไปสะสมในกระดูกแทนการดึงออกมาใช้เข้าไปสะสมแทนกระดูกจะหายพรุนเพราะกระดูกมันมีชีวิต กระดูกมันมีชีวิตนะครับถ้ากระดูกมีชีวิตเนี่ย เรากินแคลเซียมเข้าไปกระดูกมันจะแข็งแรงขึ้นครับผมครับอย่าลืมนะครับว่าเราต้องกินแคลเซียมให้เพียงพอก่อนจากอาหารถ้าไม่พอเรากินจากแคลเซียมข้าวโพดกับ ยูซีทู ครับเพื่อให้กระดูกมันแข็งแรงขึ้นนะครับอย่าลืมนะ FC นะกระดูกผุกระดูกพรุนกระดูกเสื่อมดูแลได้โดยแคลเซียมข้าวโพดกับ ยูซีทู ครับนะครับไม่มีมดลูกแล้วค่ะต้องกินอะไรเพิ่มคะ ไม่มีมดลูกแล้วถ้าเข้าสู่วัยทองแล้วต้องกินแคลเซียมข้าวโพดคู่กันกับไฟโตเอสโตรเจนครับ ทานแบบนี้ครับผมครับ แคลเซียมข้าวโพดดูแลเรื่องกระดูกและข้อแข็งแรงขึ้นไฟโตเอสโตรเจนดูแลอาการวัยทองครับทำให้กระดูกและข้อแข็งแรงขึ้นครับอย่าลืมนะอย่าลืมนะครับ ปวดร้าวบั้นเอวลงขาช่วงใกล้ๆเป็นประจำเดือนเพราะอะไรคะ ถ้าปวดเป็นช่วงประจำเดือนเนี่ยก็แสดงว่ามันเป็นการปวดร้าวเส้นประสาทเฉยๆครับผมครับเนื่องจากว่าเวลาเรามีประจำเดือนนะครับมีประจำเดือนอะเลือดจะบริเวณอุ้งเชิงกรานค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดการคั่งของเลือดอยู่ในอุ้งเชิงกรานแล้วเวลามันคั่งตรงนี้เวลามันปวดประจำเดือนนะครับไอ้ปวดมดลูกกับอุ้งเชิงกรานเนี่ยมันจะคล้ายๆกันเพราะว่าเส้นประสาทมันมาเส้นประสาทในแนวเดียวกันมันเลยปวดหลังร้าวลงขาได้นิดหน่อยนะครับแต่ไม่ต้องกังวลนะครับเรากินยาแก้ปวดประจำเดือนได้เลยแล้วอาการปวดจะหายด้วยกันนะครับผมครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องกระดูกจริงๆนะครับเป็นอาการปวดร้าวของเส้นประสาทครับผมปวดหลังปวดสะโพกลงขาเป็นมาเกือบ20ปีแล้วค่ะ เป็นมานานมากแต่ในมุมกลับของหมอนะครับถ้าเป็นมา20ปีแล้ว ยัง พอรับได้ ก็แสดงว่าอาการมันเป็นไม่มากอย่างเงี้ยถ้าเราดูแลกระดูกให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับหมอว่าอาการมันจะดีเยอะขึ้นนะครับ ตอนที่เรายังปวดหลังปวดสะโพกร้าวลงขาเป็นมาเกือบ20ปีเราเดินได้อยู่แสดงว่าอะไรแสดงว่ารอยโรคอะครับมันเป็นไม่มากครับผมครับเป็นไม่มากครับเป็นไม่มาก แล้วเกิดเป็นไม่มากอย่างนี้แก้ง่ายไหมแก้ง่ายนั่งตัวตรงๆกินแคลเซียมข้าวโพดกับยูซีทูให้เพียงพอนะครับมันก็จะทำให้การรับน้ำหนักดีขึ้น อาการจะหายดีขึ้นภายในระยะเวลาไม่นานนะครับนะหมออยากให้ดูแลแบบนี้ก่อนนะครับนะอย่าลืมนะแม่หนูกระดูกเอียงตอนนี้เดินเอียงนะคะมีวิธีการรักษาไหมคะ กระดูกเอียงแสดงว่า กระดูกมันเสื่อมแล้วมันพรุนแล้วมันยุบตรงนี้มันยุบครับผมครับ หมอนรองกระดูกสันหลังมันเสื่อมครับผมครับแล้วมันปิ้นอย่างนี้แล้วมันเอียงแบบนี้ครับผมครับมันเอียงไปข้างแบบนี้ครับผมครับเวลามันทับมันเอียงอย่างนี้ครับผม แล้วมันจะเอียงแบบนี้ครับผมครับเกิดจากหมอนรองกระดูกเสื่อมนะครับผมวิธีการแก้ไขคือ1ฝึกนั่งตัวตรงๆเหมือนเดิมครับผมนั่งตรงๆแบบนี้ 2กินแคลเซียมข้าวโพดกับ ยูซีทู ให้เพียงพอนะครับจะทำให้กระดูกและหมอนรองกระดูกแข็งแรงขึ้นก่อนนะครับต้องกินแบบนี้ก่อนนะครับการกินแบบนี้เนี่ยจะทำให้กระดูกกับหมอนรองกระดูกแข็งแรงขึ้น นะครับแล้วฝึกนั่งตัวตรงๆนะครับ ฝึกนั่งตรงๆอย่างน้อยๆมันจะไม่เอียงมากขึ้นในข้อแรกที่หมอยืนยันนะครับว่ามันไม่เอียงมากขึ้นพอกระดูกกับหมอนรองกระดูกมันแข็งแรงขึ้นนะถึงแม้ข้างในมันเอียง แต่มันแข็งแรงนะครับผมแล้วนั่งตรงๆได้อะข้างในมันเอียงแต่ภายนอกดูไม่เอียงครับผมครับอันนี้เป็นหลักการอันนึงเนี่ยหมออยากให้เราเข้าใจตัวนี้ก่อนคนไข้กระดูกคดนะหมอพิเชษบอกว่ากระดูกคดบางอย่างเราทำมันหายคดไม่ได้แต่เราสามารถกินแคลเซียมข้าวโพดกับ ยูซีทู เนี่ยให้มันแข็งแรงได้พอมันแข็งแรงขึ้นได้แล้วเรานั่งตัวตรงๆนะครับเราก็จะเหมือนคนที่กระดูกไม่คดนะครับแต่จริงๆข้างในมันคดอย่างเงี้ยครับผมครับมันคดอยู่ข้างในมันคดแต่ไม่เป็นไรนี่คดแต่แข็งแรงแล้วเรานั่งตรงๆได้เราก็เหมือนคนกระดูกหลังไม่คดครับยกกระเป๋า20กิโลขึ้นชั้น3แล้วหัวไหล่เจ็บเวลายกแขน3อาทิตย์แล้วทานยาไม่หายทำไงครับ มันเป็นเอ็นหัวไหล่อักเสบครับผมตอนนี้หลักการก็คือว่า1ซื้อ arm sling มาใส่ครับผมครับ arm sling ครับใส่3อาทิตย์มันจะได้พักหัวไหล่ครับผมครับ2กินแคลเซียมข้าวโพดกับ ยูซีทู เพียงพอแบบนี้ให้กระดูกมันแข็งแรงขึ้นกับเอ็นมันแข็งแรงขึ้นนะครับผมครับแล้วกินยาแก้ปวดเอ็นหรือปวดไหล่ถ้าจำเป็น มันเป็นเอ็นหัวไหล่อักเสบครับผมครับหรือเอ็นหัวไหล่ฉีกเล็กน้อยมันทำให้เราเจ็บไม่หายยังใช้งานอยู่จะไม่หายถ้าจะให้หายต้องใส่สลิงแขนครับผมครับ3อาทิตย์เป็นสาระสำคัญนะครับเป็นไงบ้างครับ FC ใครเป็นปวดหลังปวดหลังร้าวลงขาปวดคอปวดคอร้าวลงแขนวันนี้สบายใจได้นะครับว่า หายได้ท่านจะแข็งแรงขึ้นได้โดยการกินแคลเซียมข้าวโพดกับ ยูซีทู นะครับวันนี้ได้เวลาพอสมควรแล้วขอให้ FC ทุกท่านมีอายุยืนยาวถึง90ปีที่แข็งแรงทุกท่านนะครับไม่มีอาการปวดไม่มีอาการเจ็บตัวไม่มีการปวดตามเนื้อตามตัวไม่มีอาการไวทองให้แข็งแรงถึง90ปีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านมีปัญหากระดูกพรุนแฝงอยู่ แคลเซียมเม็ดเนี่ยสามารถที่จะเสริมกระดูกได้จริงนะครับแคลเซียมเนี่ยเขามีนามสกุลของเขาอยู่ถ้าเกิดนามสกุลถูกชนิดของเขาก็สามารถเสริมกระดูกได้ อาหารในบ้านเราปัจจุบันนี้ไม่มีแคลเซียมน้อยมากเลยนะครับคนเราต้องการแคลเซียมวันละ800ถึง 1,200 มิลลิกรัมทุกๆวันนะครับ